สวัสดีครับ ผมชื่อมะม่วง เป็นคนไทยที่เกิดเป็นประเทศนะครับ ครั้งนี้มะม่วงพาคนไทยไปเที่ยวบ้านเกิดมะม่วงมาครับผม บ้านเกิดมะม่วงมีเสน่ห์มากๆ เหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นสายกินหรือสายซึมซับธรรมชาติ มีตั้งทะเลและภูเขา มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม บอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ควรพลาดมาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับผม ที่นี่คือจังหวัด Tokushima บ้านเกิดมะม่วงนั่นเองครับ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่องไปคนเดียว plus นะครับผมทริปครั้งนี้ชอบอันไหนมากสุดครับผมเชิญครับ
ใช่ครับ อ่าสำหรับผมก็คือชอบอ่าปลาไทยเนาะแล้วก็ไอตัวมันเนาะนี่
อ่ามัง
พวก พวกมันต่างๆนี่
อ่าพวกมังมังหวานเนาะนารุโตะกินโตกินะครับผม
มันหวานญี่ปุ่น ค่ะใช่ปลาคืออาหารทะเลที่นี่คือแบบสดมาก
อ่าฮะ
คือใครมาใครชอบอาหารทะเลข้าวหน้าปลาดิบหรืออะไรต่างๆคือต้องมาที่นี่เลยถึงจะได้แบบกินรสชาติปลาที่แบบสดจริงๆสดเหมือนแบบขึ้นมาจากทะเลเลย
เออจริง ครับผมขอบคุณครับอ่ะชอบอะไรมากสุดครับ
ครับ
ก็จริงๆถ้าแนะนำคนไทยนะเหมือนว่าถ้าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะกินปลาดิบมาอะไรเงี้ยแต่อาจจะยังไม่เคยได้ลองปลาไทย
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
เออปลาไทยเนี่ยผมได้ลองที่เนี่ยเป็นครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นปลาที่แบบเนื้อแน่น
อ่า
เนื้อแน่นกว่าแซลมอน
อีกเนาะเออ
อีกใช่ใช่กินแล้วมีความหนึบหนึบเนี่ยเป็นไปได้อยากให้มาลองปลาไทยครับผม
อ่า อ่าโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยสิ
อ่า
พี่กุ๊กจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ค่ะ
ชื่อแบงค์ค่ะ
อยากจะถามว่าในทริปครั้งนี้ชอบที่ไหนมากสุด
จริงๆแล้วนะชอบทุกที่เลยเพราะว่า
ทุกที่เลย
แต่ละที่มันมีเสน่ห์ที่ต่างกันนะแต่ว่าที่ประทับใจมากๆก็คือเอ่อการระบำของ
อ่าฮะ อาวาโอโดริอ่ะโชว์เต้นหน่อยสิ
อาวาโอโดริ
ยัตโตซาอายัตโตยัตโต
ผู้หญิงเต้นสวยมากคือแบบเขาสวยมากเลยอ่ะพิพิธภัณฑ์ก็ชอบค่ะแล้วก็ตรงหุบเขานั้นน่ะ
จริงจริงจริง อ่า หุบเขาโอโบเกเนาะอ่าวิวสวยมาก
โอโบเกะ อุ้ย สวยมากถ้านึกออกถ้าเกิดภาพน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยน่าจะสวยสุดๆใช่
สนุกเนาะอยากให้คนไทยมาเยอะๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ค่ะเอ่อเอาเอาที่แรกก่อนสะพานไอ้น้ำวนอ่าวนน้ำวนเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วมันจะแบบว้าวอย่างนี้เลยคือแล้วมันเป็น
นะโมนารูโตะเนาะ
อืม
ข้างล่างมันเป็นน้ำใช่ไหมแล้วมองไปมันเป็นสะพาน
อ่าฮะ
มันสวยมันแบบดูยิ่งใหญ่อลังการ
อ่าฮะ
ที่ประทับใจที่สุดนะคะ
ครับผม
คือการต้อนรับของคนที่นี่
อ่า
คือแบบน่ารักมาก
จริงทุกคนดูตอนตายด้วยเลย
ทุกคนแบบอุ้ยพูดแล้วขนลุกเขาอะพยายามแบบ คือเขายินดีที่จะต้อนรับคนไทยมากๆเลยค่ะเขาก็พยายามเขียนภาษาไทย
จริงจริงจริง จริง
พูดพูดภาษาไทยแล้วเขาแบบ energy ในการ service เขาแบบสูงมาก
จริง <laughs> ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่ไทยแลนด์ว้าว อีโคตรเท่เลย โคตรเท่เลย
อันนี้ประทับใจสุดๆเลยค่ะ
ใช่ นี่ก็ประทับใจมากเลยนะครับผม ว่าแต่ไอติมนี้อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อยจนไม่อยากให้มันหมดเลย
<laughs> อันนี้มังวันนารุโตกินโตกินะคะ ขอบคุณจ้า จะถามว่าในทริปครั้งนี้ชอบที่ไหนมากที่สุด
ชอบ museum ชื่อว่า
museum ชื่อว่า
อ่าโอ
โอซึกะ 国際
ใช่
museum นะครับทำไมถึงชอบ museum ล่ะครับ
เพราะว่าปกติจะตามไปดูหลายๆประเทศ
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยพอมาที่เนี่ยเหมือนกับรวมทุกทุกงานที่เป็นใช่ที่มันเป็นดังๆใช่ที่มีชื่อเสียงของหลายศิลปินภาพมันสามารถจับต้องได้เขาให้แตะได้ด้วย
ทุกทุกทุกงานเลย อ่าที่มีชื่อเสียงอ๋อ จริงอันนั้นประทับใจมากเลย <laughs> เตะตนได้ละครับผม
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายก็แนะนำตัวเองหน่อยสิ
คุยครับจะเที่ยวไปไหน
อ่ะ อ่าจะพี่เอาไฟนะแล้วก็ฝากติดตามได้นะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งนี่ก็คือหน้าคุ้นๆเนาะอ่าแนะนำตัวเองหน่อยสิ
ครับ
เบิร์ดนะครับจากเที่ยวญี่ปุ่น .com ครับ
อ่าในทริปครั้งนี้ชอบคอนเทนต์ไหนมากสุดครับ
ก็ จริงๆชอบหลายที่แต่ถ้าเอาที่ที่ประทับใจที่สุดเลยก็ต้องเป็นศาลเจ้าแมว
ซันจ้าแมว
โอมัตสึไดกองเกก็
ทำไมถึงชอบล่ะ
ก็อ่ะเราชอบแมวอยู่แล้วมันก็แน่นอนเนาะแต่ว่าเหมือนไปที่นี่เราคือนอกจากจะได้เห็นเออมาในกินเนโกะที่แบบเลี้ยงกันเยอะมากๆเป็นหมื่นๆตัวแล้วเนี่ยเรายังแบบได้เจอแมวตัวจริง
<laughs> อ่าฮะ
ๆ แล้วเราสามารถเล่นกับแมวได้ด้วยแล้วก็แมวเขาก็รักคนด้วยรักนุช
ถูกต้องน่ารักมาก
แมวรักนุชมากก็คือเหมือนกับเชื่องมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเราซื้อเครื่องรางอ่ะ
เออ อ่า
แมวก็จะเหมือนมามาเจิมให้มาดมมาเหยียบมาอะไรอย่างเงี้ยเออมันน่ารักดี activate ให้น่ารักดีครับ
อ่า อ่าจะ activate ให้เหรอ อ่าแล้วครับผมทุกคนขอบคุณมากคร
ขอบคุณครั
บัช่อง
บ
Eat Guide เย
ใช้่
Eat Guide ก็คือหนึ่งอาหารใช่ไหมเพราะฉะนั้นอยากจะถามว่าในทริปครั้งนี้เมนูไหนชอบมากที่สุดครับ
ชอบไก่
ไก่
ไก่อาวาออโดริ
ไก่อาวาโอโดริ
เออแบบเนื้อแน่น
อ่า
ฉ่ำแล้วก็อร่อยฮะอูด้งชามใหญ่ๆอูด้งเส้นสด
อ่าอุด้งอ่าทาไรอุด้งเนาะเอออร่อยมากชอบเมนูไหนมากสุด
เออนั้นอร่อยมาก ใช่นั้นดีมาก
อ่าชอบปลาปลาแผ่นทอดอ่ะที่เป็นแผ่นกลมๆกินทุกวันเลย
ปลาทอดอ่ะฟิชคัตสึねอ่า โอเคอ่ะ bye bye ก่อนนะครับ bye bye ก่อน bye bye
อ่ะชอบไป
อ่าหนูชอบร้านอิซากายะค่ะ อาหารเขาหลากหลายแล้วก็รสชาติอาหารดีตอนแรกหนูคิดว่าแบบจะเค็มหรือจะอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่
อ่า
อันนี้คือทำแบบ
ทำถึง
standard ใช่ทำถึง แล้วก็อูด้งเหมือนที่นัดบอกก็อร่อยอูด้งอร่อยจริงๆอยากให้ทุกคนมากิน
อ่าทาไรอุด้งใหญ่ๆเนาะ
ถ้าเป็นคนไทยอ่ะหนูว่าอันนั้นที่เขาสามถึงสี่น่าจะแบบคนไทยน่าจะกินได้หกถึงแปด
ฝากติดตามช่อง Eat Guide นะคะถ้ากล้องนะครับผมถ่ายคลิปเก่งมากเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ เอ็ม ซี พูดเก่งมากกินเก่งมากเลยอาริกาโตโกไซมาสุโกยขอบคุณครับเย้
เย้
ต่อไปช่องกอกรักนะครับ
เบื่อกันยังเนี่ย
อ่ะ <laughs> เบื่อหน้าเร็วเรียนทุกคนอ่าอยากจะถามว่าทริปครั้งนี้ชอบคอนเทนต์ไหนมากสุด
<laughs> สวัสดีครับ คอนเทนต์ไหนนะชอบมากับมะม่วงมากที่สุด
โอเคจบรายการขอบคุณครับบ๊ายบาย
จบเลยจบเลยบ๊ายบาย
ไม่ใช่ยันนะชอบ
ไม่ ถ้าชอบที่ไหนมากที่สุด
อันไหนแล้วก็สิ่งที่ห้ามพลาดคืออะไรในโทคุชิมะ
ที่จริงถ้าใครอยากไปแบบธรรมชาตินะอียะวัลเล่
ธรรมชาติเอียอ่าก็คือหุบเขา
อ๋อ นี่เคยเคยเคยไปมาเองมาแล้วชอบมาก
อ่า ชอบมากไม่
ธรรมชาติสวย
มากี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยแล้วอาหารล่ะอาหาร
อืม อาหารอร่อยใครชอบปลา ชอบสาระอาหารทะเลอ่ะอร่อยหมดเลยอืม
อือหือ แล้วก็คราวนี้นะครับถ้าไม่ไม่มีคนนี้ก็พวกเราเนี่ยไม่ ประสบความสำเร็จเลยนะครับ
อืม
ไม่แนะนำไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แนะนำไม่ได้เลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเราพวกเราด้วยนะครับผมอ่ะ
คุณแม่
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือ แนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
แล้วทำไมต้องมานั่งหลบกันตรงนี้อะคะ
อ่า
ไปนั่งดีๆก็ได้
ข้อนี้เองไง
<laughs> ตรงนี้เอง
นี้เองไง อ่าแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
พันศนานิไกโดะค่ะ เอ่อ ล่ามและไกด์ประจำทริปนี้
ครับ
สาระไม่มี เราเน้นฮาอย่างเดียว ไม่ใช่ สาระก็มี
<laughs> ได้มาว่าพี่ก็เคยมาที่โทคุชิมะหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับผม
ประมาณช่วงหลังๆมานี่แทบจะพูดได้ว่าเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเลยสำหรับมุมมองคนไทยที่มาโทคุชิมะหลายครั้งแล้วเนี่ยเสน่ห์ของโทคุชิมะคืออะไรครับ
เดือนละครั้ง ค่ะ ค่ะ เสน่ห์ของ Tokushima ก็คือมันเป็นเมืองที่สามารถเที่ยวได้แบบชิลๆ
อ่า
มันไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็
อืม
มันมีความที่มีธรรมชาตินะแต่ว่าธรรมชาติของเขาอ่ะเขาสามารถเอามาใช้เป็นทรัพยากรอย่างหมุนเวียนได้
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมันไม่มีหมดไป
อ่าอ่า
ก็มีทั้งภูเขา มีทั้งทะเล มีทั้งแม่น้ำคือ
อืม
Tokushima เนี่ยเป็นจังหวัดที่มีอะไรครบ
อ่า
ในมุมมองของของของอ้อนะคะ อยากเที่ยวทะเลก็มีทะเลอย่างวันที่เราไปเออขึ้นรถ ดี เอ็ม วีใช่ไหม
อ่ะ ดีเอ็มวีใช่
อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ดีมากเลยนะ
ใช่นะ
แล้วคือเขามีการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สังคมของผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดโทคุชิมะอ่ะ
อืม
ก็คือคนแก่เนาะ เวลาจะไปไหนมาไหนใช่ไหม เดี๋ยวต้องขึ้นรถบัส เดี๋ยวต้องขึ้นรถไฟ เปลี่ยนรถ
เอง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปซื้อของนิดหน่อยแต่พอมีรถนี้ปุ๊บ
เอง อืมอืม ก็สะดวก
จะวิ่งบนบกก็ได้บนรางใช่
สะดวกสบาย
คือคือแนวคิดของของจังหวัดโทคุชิมะเนี่ยเขาดีมากเลยสมมติทริปดูงานของทางราชการอย่างเงี้ยก็เหมาะมากเลยจังหวัดนี้
ดีมาก ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประมงหรือเป็นเรื่องการคมนาคมต่างๆ
อืม
ที่เขากำลังพัฒนาอยู่นะคะ
ครับ
อันนี้เหมาะทั้งนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วก็กลุ่มดูงานของข้าราชการด้วย
นะครับผมโอเคทุกคนมาเที่ยว Tokushima เยอะๆนะครับ
มาเที่ยวกันนะ
ทุกคนเป็นไงบ้างครับหวังว่าทุกคนจะมีโอกาสมาเที่ยวบ้านเกิดมะม่วงจังหวัด Tokushima นะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารที่แนะนำในคลิปครั้งนี้แล้วที่จังหวัด Tokushima ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารที่น่าสนใจเยอะแยะไปหมดนะครับรายละเอียดสามารถเข้าไปดูเพจสนุก กอกรัก Japan พันทิปเที่ยวญี่ปุ่น ดอท คอม จะเที่ยวไปไหน ไปคนเดียว plus Eat Guide ญี่ปุ่นไหมฮารุปี้และพิมพ์ขจรได้เลยนะครับ
ผมชื่อมะม่วงเป็นคนไทยที่เกิดปีประเทศนะครับ ขอบคุณมากมากๆนะครับทุกคนขอบคุณครับ